ต้องมาลองที่ปราสาทแห่งนี้นะคะ อยากกลับบ้านอ่ะ ร้อนมาก เหมือนเอาตัวเองมาฆ่าค่ะ
Turkish döner.
Turkish
Turkish döner.
ได้ขี่ ATV ฟรีเฉยเลย Hi
Hello.
ที่นี่ทางมันขับยากกว่าเยอะ ข้างหลังเป็นก้อนหินอันใหญ่มหึมา ไปดูที่ hair museum นะคะ คือพิพิธภัณฑ์ผม
Weird.
It's a little bit creepy.
Yeah.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มันคือวันที่ 3 ของการอยู่ cappadocia นะคะ วันนี้เราตัดสินใจที่จะเช่ารถกันนะคะ เพื่อที่จะขับไปเที่ยวนะคะ ราคาค่าเช่ารถทั้งหมดนะคะ ก็คือ 550 Turkish lira นะคะ หาร 5 คนก็คือเหลือคนละ 110 Turkish lira ไม่รวมน้ำมันนะทุกคน มาแล้วนะคะ รถเรา มันคือฮุนได เย้ Let's go.
We're going to, what was the name of the castle?
Uchisar.
Uchisar Castle.
How to say?
Castle. Uchisar.
นั่นคือปราสาทนะคะที่เราจะไป ถึงแล้วนะคะที่แรกนะคะ ขับมาไม่ถึง 2 นาทีก็ถึงค่าจอดรถ 5 Turkish lira นะคะ หรือประมาณ 15 บาท
Wow.
What?
You can buy €0 for 50 liras. What's that?
Like for 7 years or something. เปิด 7 โมงปิด 1 ทุ่ม How much for one ticket? 50?
50 lira, yes,
Okay. 50 Turkish lira.
Човек, два дена сме тука.
คิมรู้แค่ว่าที่นี่เขามีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปราสาทรวงผึ้งนะคะ เพราะว่าปราสาทแห่งเนี้ยมันจะมีรูเล็กๆเล็กๆเยอะมากเหมือนรวงผึ้งนะทุกคน แต่ว่าคิมไม่ค่อยสันทัดเรื่องรูเท่าไหร่ เพราะว่าคิมเป็นคนกลัวรู
Yeah, oh my god!
คิมก็เลยจะหันหลังให้กับปราสาทนี้นิดนึง ต่อไปนี้ก็คือเป็นการเที่ยวแบบว่าอ่านนะคะอิงจะอ่านให้ฟังนะคะ ทุกคนนึกภาพตามนะคะ ปราสาทนี้เป็นปราสาทขนาดมหึมา ทำให้สิ่งอื่นที่อยู่รอบๆดูเล็กไปถนัดตา ปราสาทยูชิซาเป็นหินขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นและสูงตระหง่านเหนือภูมิประเทศรอบด้าน
Wow.
การเที่ยวชมปราสาทแห่งนี้นักท่องเที่ยวจะต้องเดินผ่านอุโมงค์เล็กๆ และขั้นบันไดกว่า 120 ขั้นที่เชื่อมต่อห้องต่างๆ เข้าด้วยกันคล้ายเขาวงกต กลัว เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นปราสาทที่แบบสร้างมาตั้งแต่สมัยโรมัน ไปเซนไทใช่ด้วยความที่แบบถ้าเกิดใครมาถึงที่ cappadocia นะทุกคนก็คือจะเห็นไอตัวปราสาทเนี้ยหรือว่าตึกเนี้ยตั้งเด่นอลังการงานสร้างอยู่ สมัยก่อนเขาก็เลยใช้เป็นเหมือนที่เอาไว้ส่งสัญญาณเตือนภัยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครมาที่นี่นะคะ ก็จะต้องมาลองที่ปราสาทแห่งนี้นะคะทุกคน สวยมากๆ I can show you the world ปราสาท uchisar นั้นจะมีที่อยู่เล็กๆสำหรับนกพิราบ ซึ่งเกษตรกรเขาจะเอาขี้นกพิราบไปใช้เป็นปุ๋ย เข้าใจได้ Hello, it's me. Gonna take my horse to the old town road.
I'm gonna ride till I can't no more.
ไปละ
Where are you from?
Thailand.
Okay.
Yeah. Okay, what's your name? What's your name? Your name?
Ismail.
Yeah. Nice to meet you.
Ismail.
ตอนนี้เราอยู่ที่แถว rose valley นะคะ พาเพื่อนมา ATV นะทุกคนเห็นปะราคาประมาณ1ชั่วโมง 2 คน 250 Turkish lira
Bye.
โอ้ยร้อน <laughs> อยากกลับบ้านอ่ะ ร้อนมาก จริงๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอก แต่ว่าที่ไทยมันมีเยอะแล้วไง แม่งเยอะกว่าที่นี่อีกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากรู้สึกอยากจะขี่ขนาดนั้น เพราะว่าเคยขี่มาแล้วนะคะ ก็กะว่าระหว่างที่รอเนี่ยเพื่อนขี่ ATV ประมาณ1ชั่วโมงก็คือเดี๋ยวอาจจะเดิน hiking อยู่แถวๆนี้ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อยแล้วไม่เมื่อย เหนื่อยแล้วไม่เลย แต่ว่าแดดร้อนชิบหายเลย ร้อนมาก ร้อนที่เหี้ย ร้อนสัสๆโอ้ยเหี้ย I'm gonna take my horse to the old town road Ride you again no more. ที่นี่ไม่มีใครเลย มีแค่ฉัน <laughs> กับเธอ
Can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 do, Steve.
ข้างหลังเป็นก้อนหินอันใหญ่มหึมาที่เรียกว่า อะไรก็ไม่รู้
Yes, it's so fun.
It's so fun. Oh.
Oh.
มาทำอะไรที่นี่ไม่รู้ มองอะไรก็ไม่เห็นเลยโอ้ <laughs> <laughs> คิมกำลังถามตัวเองว่าคิมจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ คิมคิดว่าคิมน่าจะพอแค่นี้เพราะว่าตัวคิมอะดำปิดปีเขียวอือแล้วตอนเนี้ย ร้อนมาก เหมือนเอาตัวเองมาฆ่า ไม่ไหว ร้อนเกินแม่ ไม่ไหวแม่ อยากกลับบ้านแล้ว ได้ขี่ ATV ฟรีเฉยเลย Hi Hello. อยู่ๆก็ได้ขึ้น ATV ฟรีนะคะ ระหว่างทางเดินลงไปเมื่อกี้บังเอิญเจอพวกเขานะคะ เขาก็เลยให้ขึ้น ATV ฟรีมานะคะ ก็ กลับมาร้อนเหมือนเดิม ตอนแรกกะจะขึ้นไปรอบนรถแอร์เย็นฉ่ำๆแต่สุดท้ายก็คือ มายืนร้อนเหมือนเดิมนะคะทุกคน มันไม่เหมือนที่บ้านเราอ่ะ ที่ที่ทางมันขับยากกว่าเยอะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง avanos นะคะ ห่างจากตอนที่ขับ ATV แค่แบบ 5 นาทีทุกคน เราจะมากินเคบับที่นี่นะคะ เพราะว่าบาหาเพื่อนของเรานะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดเรามาที่ cappadocia เนี่ย หรือ cappadocia นั่นแหละ มาที่นี่นั่นแหละ เราจะต้องลองกินเคบับนะคะ เพราะว่าเคบับที่เนี่ยมันอร่อยแบบอร่อยมากๆนะคะ Hi <laughs> เขากำลังหั่นเนื้อนะคะ Turkish โอ้มีคนดังมากินด้วย ร้านใหญ่เวอร์แม่
Whoa. Here, okay.
เอิก Why you long?
It's not hot.
<laughs> I know. เขาให้เยอะมาก คนไทยต้องกินข้าว ตอนนี้เรากินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปดูที่ hair museum นะคะ คือพิพิธภัณฑ์ผม Hi.
Hi. How are you?
I'm good.
วันนี้คิมจะพาทุกคนไปที่ hair museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์เส้นผมที่เมืองเอวานอส ที่จังหวัดเนฟเชียใกล้ๆกับเมืองคัปปาโดเกีย
Hi.
Hi.
ในพิพิธภัณฑ์นี้มีผมของผู้หญิงมากกว่า 16,000 คน ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมากกว่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็จะมีความแบบว่าหลอนๆหน่อย เหมือนมาดูผมคนตายนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่มีใครตาย แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบถ้ำอะทุกคน เป็นห้องปิด ทุกคนคงคิดว่าในนี้คงกลิ่นแบบเอาเรื่องใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีกลิ่นอะไรเลย ไม่มีความเหม็นอะไรเลย แล้วที่สำคัญเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะทุกคน คิมกับเพื่อนก็เลยได้ฝากเส้นผมของตัวเองเนี่ยไว้ที่นี่ด้วย
Okay, how do you feel?
Weird.
It's a little bit creepy.
Yeah.
เข้าไปข้างในมีผมเยอะมากทุกคนแล้วแบบ ไม่กล้าหายใจเข้าไปอ่ะเหมือนแบบ เป็นผมของคนตายแต่จริงๆก็คือผมของคนนักท่องเที่ยวนั่นแหละทุกคน ข้างในอ่ะมันด้วยความที่มันเย็นมากๆ แล้วแบบ มันแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรแบบไม่พึงประสงค์นะทุกคนก็คือมันเป็นกลิ่นอากาศทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบว่าไม่กล้าหายใจทั่วท้องทุกคนเพราะว่ามันมีผมแบบมีแต่ผมอ่ะ การขึ้นเนินแบบไม่เหนื่อยก็คือการเดินถอยหลังขึ้นนะคะ อยู่ไกลแล้ว so funny.